สวัสดีครับ พี่ๆนะนะสายตก ก็มาอยู่กับผมนะครับ BEER FISHING RELAX แล้วก็พี่ก๊อฟ Street Fishing Rimkhlong
สวัสดีครับผมนักกอล์ฟ Street Fishing ครับผม
ก็วันนี้เราอยู่ที่คลองสามนะครับ มาเดินหาปลาช่อนไซส์ดีๆ ไม่รู้มีหรือเปล่าไซส์เล็กต้องเจอแน่ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะติดคลิปมาสักกี่ตัววันนี้ ไปรอชมได้เลยครับผม ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมอ่าติดเลยครับตอนนี้เพิ่งซื้อมาติดเลยงอมแงมเลย Blackthundros นะครับ Rapala กับรอก Alpha Air ทำไมผมไม่ใช้ Air ที ดับเบิลยู นะ รักษาไว้ก่อนครับ รักษาไว้ก่อน อันนี้มันเยินแล้วเอามันลุยๆได้ ก็สายที่ใช้วันนี้นะครับ ขึ้นใหม่แล้วเป็น Duraking Max Pro นะครับ ถักแปดตัวนี้ลื่นมากเลยผมขอบอก ซื้อเถอะหาที่ไหนไม่ได้ หาที่ผม ทักมาเลย เดี๋ยวจัดให้ สายหน้าก็ Duraking นะครับ ยี่สิบ ปอนด์ Illusion นี่ก็ตึงๆเหนียวๆเลยนะครับ สายคลองนี่ สิบห้า ยี่สิบ ปอนด์ เล่นสบาย ตะกั่วก็เป็น สามกรัมนะครับ Rock Stopper ของต้า Fishing Lure หรือ Spinner Lure นั่นเอง เหยื่อก็อีซิลตาหวานนะครับ เช้านี้เขาเล่นสีชมพูก่อนโอเคครับ ไปหาผลงานกัน เมื่อกี้กัดอยู่ตรงนั้นซุ่มในป่านะ ช่วงนี้ป่าซุ่มป่าเลยป่ามันขึ้น <coughs> ไม่รู้จะออกมาไหมเนี่ย ต้องเริ่มเข้าที่เสียงแล้วมั้ง อยู่แล้วครับ แต้มแรกมาแล้ว ตื้ออยู่นาน นี่นะครับผม ซิลตาหวานดำหางเขียว เป็นผล สายก็ ดูแลคิงนะครับ Max Pro พี หนึ่ง ครับผมถักแปดตัวนี้ สุดยอดไปเลย โอ้โหดู ดูการติดของมันนะครับ โอเคครับตัวนี้ถ่ายรูปลงถัง ถอยซ้ายแม่นเฉยเลย <laughs> ฟิป เน่าโดนแล้ว เย้ดีใจด้วยครับ เพราะผมเห็นน้ำมันไหวแล้วทีแรกอ่ะมันมันเหมือนมันมากัดลูกปลาอยู่ใช่ไหม
ผมไม่เอาแล้วครับ ผมรู้สึกดีใจมากเลย เยอะแล้วไอ้สัตว์
ดำหางเขียวนี่โคตรเด็ดอ่ะ สุดยอด
นี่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 
รอแล้ว น่าตีมากเลยครับผม ก็วันนี้นะครับ มีแต้มจริงๆนะ แต่แต้มคนละตัวเลยครับ โอ้โหปลาหาโคตรยาก อ่าปลามันมีนะครับ แต่หาตัวให้มันมากัดเนี่ยยาก อากาศมันร้อนมาก ก็
ธรรมดา
น้องเจมส์โดนกบยางครับ
หนึ่งแก้ว
พี่จ๊อบก็ตรงนี้เลย โดนตรงนี้เลยแถวๆนี้เลยหนึ่งตัว
รูปหล่อแล้วรูปหล่อแล้ว
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวกลับก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับครับ